สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ครูชื่อครูชนิสลาสงวนไว้นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าครูส้มก็ได้ วันนี้นะคะ ตอนเรียนของเราก็ยังเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องเซตนั่นเองค่ะ ในหัวข้อเรื่องเซตวันนี้นะคะ คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องของแผนภาพเวนค่ะ แผนภาพเวนคืออะไร แผนภาพเวนนะคะก็คือแผนภาพที่เราเรียกกันสั้นๆว่าแผนภาพก็ได้นะคะ จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยศึกษาเรื่องเซตได้ง่าย แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราสามารถมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ คราวนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนได้เรียนผ่านไปเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกไปแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ในหัวข้อทางด้านซ้ายฝั่งสีชมพูค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการเขียนแผนภาพเวนค่ะ ซึ่งอยู่ทางด้านขวาสีฟ้านั่นเองนะคะ สังเกตว่าพอเป็นสีฟ้าเนี่ยนักเรียนจะมองเห็นภาพได้ง่าย แล้วก็ชัดเจนมากเลยนะคะ คราวนี้ใครที่เป็นคนคิดค้นเรื่องแผนภาพเวนขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ คนที่คิดค้นแผนภาพเวนขึ้นมานะคะ ก็คือจอห์นเวนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษค่ะ คราวนี้เราจะมาเริ่มต้นดูการเขียนแผนภาพเวนนะคะ โดยทั่วไปเราจะนิยมใช้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แทนเอกภพสัมพัทธ์หรือว่า universe นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนที่สองที่เราจะใช้ก็คือ รูปวงกลม วงรี หรือว่ารูปปิดใดๆนะคะ แทนเซตต่างๆ ซึ่งเขียนอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมที่แทนเอกภพสัมพัทธ์นั่นเองนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ บางคนอาจจะใช้เป็นวงกลม วงรี หรือว่ารูปปิดก็ได้นะคะ อย่างเช่นที่ตัวอย่างก็เป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ คราวนี้ดูตัวอย่างการเขียนแผนภาพเวนกันดีกว่า ส่วนแรกเลยที่นักเรียนจะต้องมีนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ที่ใช้แทน universe นั่นเอง สังเกตว่ามีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็มีตัว U นะคะ เพื่อบ่งบอกถึงการมี universe นะคะ ต่อไปค่ะ จะต้องมีตัวของเซตนั่นเองค่ะ ก็คือวงกลมที่แทนเซต ในที่นี้คุณครูใช้วงกลมสีน้ำเงินเพื่อแทนเซต A แล้วก็วงกลมสีแดงเพื่อใช้แทนเซต B นะคะ แต่ว่านักเรียนอาจจะใช้เป็นรูปอื่นๆก็ได้ เป็นวงกลม วงรี หรือว่ารูปปิดใดๆเพื่อแทนเซตก็ได้นะคะ คราวนี้ค่ะเด็กๆ พอเราเขียนแผนภาพเวนขึ้นมานะคะ จะมีการแบ่งบริเวณต่างๆ ออกเป็นทั้งหมด สี่ บริเวณ ถ้าจากแผนภาพเวนที่คุณครูได้เขียนมานะคะ เราจะมาดูบริเวณต่างๆกันดีกว่านะคะ มีบริเวณที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็บริเวณที่สี่นะคะ บริเวณทั้งสี่เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดโดยการลงสีให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ดูในส่วนต่อไปเลยนะคะ อ่ามีบริเวณที่หนึ่งค่ะ ก็คือบริเวณสีเหลือง บริเวณที่สองก็เป็นบริเวณสีส้มนะคะ บริเวณที่สามก็คือเป็นบริเวณสีแดงนั่นเองค่ะ และบริเวณที่สี่ก็คือบริเวณสีฟ้าที่คุณครูได้เขียน แล้วก็ให้นักเรียนเห็นภาพสีได้อย่างชัดเจนนะคะ คราวนี้เรามาดูความหมายแล้วก็รายละเอียดในแต่ละบริเวณกันดีกว่าค่ะ สำหรับบริเวณที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่ามันอยู่ในวงกลมสีน้ำเงิน แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรในวงกลมสีแดงเลย แสดงว่าในบริเวณที่หนึ่งเนี่ยเป็นบริเวณที่สมาชิกต้องอยู่ในเซต A เท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเซต B ค่ะ ส่วนรูปที่สองนี้นะคะ สังเกตว่าคุณครูระบายสีเหลืองทั้งวงสีน้ำเงินเลย แสดงว่าบริเวณที่หนึ่งกับสองเนี่ยหมายถึงสมาชิกที่อยู่ในเซต A ทั้งหมดค่ะ ต่อไปค่ะ ในบริเวณที่สาม สังเกตว่าเราจะระบายเฉพาะในบริเวณสีแดงเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเซตสีน้ำเงินเลยนะคะ แสดงว่าบริเวณนี้ก็คือสมาชิกที่จะต้องอยู่ในเซต B ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเซต A เลยนะคะ แล้วก็ถ้าระบายบริเวณที่สองและสามไปพร้อมๆกันเนี่ยแสดงว่าเป็นบริเวณที่ รวมของสมาชิกที่อยู่ในเซต B ทั้งหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็บริเวณที่สองตรงนี้นะคะระบายสีส้มนักเรียนจะสังเกตคุณครูได้ใช้ทักษะเกี่ยวกับเรื่องสีนิดนึงนะคะ ก็คือถ้ามีสีเหลืองผสมกับสีแดง แสดงว่าบริเวณนี้จะต้องเป็นบริเวณที่มีการผสมกันระหว่างสมาชิกในเซต A และเซต B นั่นเอง นั่นคือเซต A ก็มีสมาชิกตัวนี้ เซต B ก็มีสมาชิกตัวนี้เช่นกันนะคะ ก็เลยอยู่ในบริเวณที่สองค่ะ ก็คือเป็นบริเวณที่สมาชิกมีอยู่ทั้งในเซต A แล้วก็อยู่ในเซต B ด้วยนะคะ คราวนี้แล้วบริเวณที่สี่ล่ะหมายความว่ายังไงนะคะ สังเกตบริเวณที่สี่เนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับในวงเซต A แล้วก็เซต B เลย แต่อยู่ด้านนอกนะคะ แสดงว่าในบริเวณที่สี่เนี่ยจะต้องเป็นบริเวณที่ไม่ได้อยู่ในเซต A และก็ไม่ได้อยู่ในเซต B นะคะ แต่เป็นข้อมูลที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นั่นเองค่ะ อ่าลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ อย่างในตัวอย่างที่คุณครูให้มาเนี่ยนักเรียนสังเกตมี universe นะคะ หรือว่าตัว U เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ แล้วก็มีเซต A มาให้เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ คราวนี้ค่ะ จากแผนภาพนี้แสดงว่าในแผนภาพของเราเนี่ย เริ่มต้นเราก็ต้องมี universe แล้วก็มีวงกลมที่แทนเซต A นะคะ เนื่องจากเรามีเซตเพียงแค่หนึ่งตัวก็คือเซต A อย่างเดียวนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนเรามาดูบริเวณที่เกิดขึ้นค่ะ นี่คือบริเวณที่หนึ่งเป็นบริเวณที่จะต้องมีสมาชิกในเซต A อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็บริเวณที่สองเป็นบริเวณที่เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์หรือว่า Universe ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ข้อมูลกันดีกว่าค่ะ สำหรับข้อมูลนะคะ สังเกตว่าในเซต A เนี่ยเรามีสมาชิกทั้งหมดสามตัว เราจะมาใส่สมาชิกลงไปเลยค่ะ ตัวแรกก็คือ หนึ่ง สอง และสามนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าแผนภาพของเรายังไม่สมบูรณ์ค่ะ เนื่องจากว่าในแผนภาพนี้เราจะต้องมีข้อมูลทุกอย่างครบ ตอนนี้เรามีเพียงแค่ข้อมูลที่อยู่ในเซต A เท่านั้นก็คือ หนึ่ง สอง และ สาม นักเรียนยังขาดข้อมูลที่เหลือค่ะ ไปแอบสังเกตใน Universe นะคะ ยังขาดเลข สี่ กับเลข ห้า ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่เราจะต้องใส่ลงไปด้วยนะคะ ดังนั้น สี่ กับ ห้า จะอยู่ที่บริเวณไหนล่ะ สี่ กับ ห้า อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ค่ะ แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเซต A นะคะ ดังนั้นเราเลยใส่เลข สี่ กับเลข ห้า นะคะ อยู่ทางด้านนอกแบบนี้ค่ะ ถ้าเขียนแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แผนภาพของเราก็จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ค่ะอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมีเอกภพสัมพัทธ์แล้วก็มีเซตเพียงแค่เซตเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ง่ายนะคะ เพราะว่ามีบริเวณที่เกี่ยวข้องเพียงแค่สองบริเวณเท่านั้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่านะคะ สำหรับตัวอย่างที่สองนะคะ นักเรียนสังเกตว่าเรามีข้อมูลจาก Universe มีเซต A แล้วก็มีเซต B จากตัวอย่างที่สองเนี่ยเรามีทั้งหมดสองเซตด้วยกันใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องเริ่มต้นจากการมีวงกลมสองวงนะคะ ก็คือวงกลมแทนเซต A แล้วก็วงกลมแทนเซต B นะคะ คราวนี้ค่ะนักเรียนลองไปสังเกตในวงกลมของเซต A เนี่ยนักเรียนจะต้องมีสมาชิกได้แก่เลขอะไรบ้างเอ่ยนะคะ แน่นอนค่ะก็ต้องมีเลข หนึ่ง สอง และ สาม นั่นเองค่ะ คราวนี้ในเซต A เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราลองไปดูในเซต B กันบ้างดีกว่านะคะ ในเซต B เนี่ยเรามีเลข สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ ปรากฏเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดูที่ Universe ปรากฏว่าเรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ยังไม่ครบค่ะ เพราะว่า Universe เนี่ยเราจะต้องมีตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบดังนั้นข้อมูลยังไม่ครบ นั่นก็คือยังขาดตัวเลขสีน้ำตาลที่นักเรียนเห็นอยู่ที่จอนะคะ ก็คือ หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ต้องอยู่ตรงไหน แน่นอนค่ะ ก็ต้องอยู่รอบนอกที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเซต A และเซต B เลยนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ต้องอยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ แผนภาพของเราก็เหมือนจะสมบูรณ์แล้วค่ะ แต่ทำไมยังไม่สมบูรณ์คะนักเรียนเราได้เรียนเรื่องการเขียนเซตไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตว่า สอง กับ สาม ทำไมคุณครูเขียนตั้งสองครั้งน่ะ การเขียนแบบนี้นะคะ เราไม่นิยมค่ะ รูปแบบการเขียนเซตที่ถูกต้องเนี่ย เราจะต้องเขียนสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นการเขียนแบบนี้ยังไม่ถูกต้อง เราจะเขียนยังไงล่ะให้ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือเขียนในรูปแบบนี้นั่นเองนะคะ สังเกตว่า สอง กับ สาม เนี่ยเป็นสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต B ด้วยนะคะ หน้าตาแบบนี้ก็จะถูกต้องเลยค่ะ ค่ะ คราวนี้ต่อไปนะคะ เราจะมาดูรูปแบบของแผนภาพเวนที่จะเกิดขึ้นกันบ้างดีกว่านะคะ แผนภาพเวนแรกนะคะอ่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือคุณครูมีเอกภพสัมพัทธ์นะคะ แล้วก็มีเซต A ค่ะ แล้วก็มีเซต B ค่ะ ถ้าหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะแบ่งบริเวณต่างๆ ออกเป็นกี่บริเวณนั่นเอง มีทั้งหมด สาม บริเวณด้วยกันนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นทำไมคุณครูต้องเขียนแสดงลักษณะตรงนี้ให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจว่าเซต A กับเซต B เนี่ยเขาแยกวงกันชัดเจนแบบนี้ แสดงว่า A กับ B จะต้องไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย การเขียนแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายต่อการสังเกตว่าถ้าเซต A กับเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนแยกวงออกจากกันได้ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ คราวนี้มาลองดูรูปแบบที่สองกันดีกว่าค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ สังเกตเรามีเซต A ค่ะ เรามีเซต B ค่ะ แต่สังเกตว่าเซต A กับเซต B ตอนนี้เป็นเซตที่มีส่วนที่เชื่อมกันคาบเกี่ยวกันอยู่นะคะทำให้เกิดบริเวณต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยสี่บริเวณด้วยกันนะคะ แสดงว่าบริเวณไหนล่ะที่เป็นบริเวณสำคัญที่สุดในบริเวณตรงนี้เลยก็คือบริเวณหมายเลขสองนะคะ อักษรโรมันหมายเลขสองตัวนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวบอกว่าเซต A กับเซต B เนี่ยเป็นเซตที่มีสมาชิกร่วมกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปแบบที่สามค่ะ รูปแบบที่สามนะคะ นักเรียนสังเกตคุณครูมีเซต A ค่ะ แล้วก็มีเซต B ค่ะ ปรากฏว่าในวงของ A เนี่ยเล็กกว่าในวงของ B แบบนี้นะคะ มีบริเวณเกิดขึ้นทั้งหมด สาม บริเวณเช่นกันค่ะ ในวงตรงนี้นะคะ ถ้า A ทุกตัวอยู่ใน B แบบนี้เราเรียกว่า A เป็นสับเซตของ B ค่ะ แต่ A ไม่ได้เท่ากับ B นะคะ ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะคะ เราสามารถเขียนให้วงกลม A เนี่ยอยู่ภายในวงกลมของ B ได้ ซึ่งเป็นการบอกว่าสมาชิกทุกตัวใน A ต้องอยู่ใน B ด้วย หรือเรียกว่า A เป็นสับเซตของ B นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูรูปแบบที่สี่กันดีกว่า รูปแบบที่สี่นะคะ เป็นรูปแบบที่นักเรียนต้องสังเกตอย่างว่องไวนะคะ เซต A ค่ะ ต่อไปค่ะ เซต B ค่ะ ทั้งเซต A และเซต B เป็นวงที่ทับซ้อนกันพอดีแบบนี้ แสดงว่า เซต A กับ B จะต้องเท่ากันนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนได้เรียนเรื่องการเท่ากันของเซตไปแล้วนะคะ นั่นก็คือหน้าตาสมาชิกทุกตัวจำนวนสมาชิกของทั้งสองเซตจะต้องเท่ากันนั่นเองค่ะ ค่ะสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ นักเรียนจะได้มองเห็นภาพรวมทุกอย่างได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ รูปแบบแรกนะคะ ถ้าเซต A กับเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าสองเซตนะคะ ร่วมกันแบบนี้นักเรียนก็จะได้หน้าตาเป็นแบบที่สองค่ะ คือเซต A และเซต B มีสมาชิกร่วมกันบางส่วนค่ะ รูปแบบที่สามค่ะ A เป็นสับเซตของ B แสดงว่าสมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน A จะต้องอยู่ในเซต B ด้วยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นรูปแบบที่สามค่ะ และรูปแบบที่สี่นะคะ ก็คือเซต A กับ B เท่ากันเลย วงกลมทั้งสองวงก็จะซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ รูปแบบทั้งสี่นี้จะทำให้นักเรียนง่ายต่อการเขียนแผนภาพเวนนะคะ แล้วก็ทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วย จากนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างกันเพิ่มเติมดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ นักเรียนลองสังเกตข้อมูลก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีเซต A กับเซต B ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าพอสังเกตเซต A ซึ่งเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็เซต B ซึ่งเป็นตัวอักษรสีแดง ปรากฏว่าสมาชิกที่อยู่ในเซต A และเซต B เนี่ยไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย แสดงว่าการเขียนแผนภาพเวนของเราที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นวงกลม A และวงกลม B ที่แยกออกจากกันชัดเจนแบบนี้แน่นอนนะคะจากนั้นนักเรียนมาใส่สมาชิกลงไปค่ะ นั่นก็คือในวงกลมสีน้ำเงินนะคะ เริ่มต้นใส่ที่ A B และ C นะคะ เพราะฉะนั้นในเซต A ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูในวงกลมของ B ค่ะ จะต้องมี D และ E ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ มี D E เรียบร้อย ปรากฏแผนภาพเวนของนักเรียนเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ ถูกต้องค่ะ ยังไม่เรียบร้อย นักเรียนยังขาดอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือตัว F นั่นเอง ซึ่งอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเซต A และ B ดังนั้น F ต้องอยู่บริเวณด้านนอกกรอบสี่เหลี่ยมของเรานะคะ คราวนี้ไปดูตัวอย่างที่สี่กันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่สี่กับตัวอย่างที่สามเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ คุณครูใช้โจทย์ตัวเดียวกันเป๊ะเลย แต่ตัวอย่างที่สี่เนี่ยคุณครูวาดโดยการให้มีส่วนทับซ้อนกัน แต่นักเรียนสังเกตค่ะว่าบริเวณนั้นน่ะทับซ้อนกันก็จริง แต่ไม่มีสมาชิกตัวใดเขียนอยู่บริเวณนั้นเลย แสดงว่าเซต A และเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกันจริงๆนะคะ ดังนั้นค่ะคุณครูกำลังจะชี้ให้นักเรียนเห็นว่าในตัวอย่างที่สามและตัวอย่างที่สี่ตรงนี้นะคะ จริงๆเป็นรูปแบบการเขียนที่ถูกต้องทั้งสองแบบ แต่ว่าจะเขียนแบบไหนเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ลองเลือกเขียนเอาได้เลยค่ะ คราวนี้มาเริ่มดูตัวอย่างที่ห้ากันดีกว่า สังเกตก่อนว่าในตัวอย่างที่ห้าค่ะ เซต A กับเซต B เนี่ยมีสมาชิกร่วมกันหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าเราไปสังเกตนะคะ เซต A กับเซต B เนี่ยมีสมาชิกร่วมกันค่ะ A ก็มีสาม B ก็มีสามนะคะ A มีห้า B ก็มีห้า A มีเจ็ด B ก็มีเจ็ดเหมือนกัน แสดงว่ารูปแบบนี้ก็คือ จะต้องมีสมาชิกร่วมกันนะคะ ซึ่งการมีสมาชิกร่วมกันก็คือเซต A และเซต B หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมีส่วนบริเวณทับซ้อนกันนะคะ อ้าว แล้วรูปแบบวิธีการเขียนเราจะเริ่มเขียนจากตรงไหนก่อนดีล่ะ แน่นอนค่ะ ต้องเริ่มเขียนจากบริเวณที่มีการทับซ้อนกันก่อน นั่นก็คือ สาม ห้า และ เจ็ด ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นนักเรียนลองมองในวงกลม A ค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของเซต A เรามีสมาชิกคือ สาม ห้า และ เจ็ด เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ครบค่ะ เรายังขาดสมาชิกในเซต A ไปอีก สอง ตัว นั่นก็คือ หนึ่ง และ เก้า ค่ะ ดังนั้น หนึ่ง และ เก้า จะต้องอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วงกลมของ A มีสมาชิกครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนลองดูในวงสีน้ำเงินนะคะ มี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด และ เก้า ครบถ้วนค่ะ คราวนี้ไปลองดูวงกลมของ B บ้างดีกว่า ซึ่งเป็นวงกลมสีแดงนะคะ เรามี สาม มี ห้า มี เจ็ด แล้ว แต่ยังไม่มีสมาชิกที่เหลืออีก สอง ตัว นั่นก็คือขาด สี่ กับ หก ค่ะ ดังนั้น สี่ กับ หก ต้องอยู่บริเวณนี้นะคะ อ่ะ ลองตรวจสอบแล้วก็ลองเช็คอีกทีนะคะ ในเซต B นักเรียนจะต้องมี สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นะคะ ลองเช็คในวงสีแดงนะคะ จะเห็นสมาชิกตามนี้เป๊ะเลยค่ะ จากนั้นแผนภาพของเรายังไม่สมบูรณ์ค่ะนักเรียน เนื่องจากว่าเรายังขาดสมาชิกที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นั่นก็คือขาด สอง และ แปด ค่ะ อ่า สอง และ แปด แบบนี้นะคะ แผนภาพของเราก็จะสมบูรณ์ค่ะ ต่อไปค่ะ ลองไปดูตัวอย่างที่ หก กันบ้างนะคะ นักเรียนสังเกตสิ่งที่ผ่านมาคุณครูจะให้นักเรียนสังเกตตลอดเลยว่าเซต A กับเซต B เนี่ยมันมีส่วนอะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะคะ ปรากฏว่าเราไปมองแล้ว อ้าว A ก็มี หนึ่ง B ก็มี หนึ่ง นะคะ A มี สาม B ก็มี สาม แล้วก็ A มี ห้า B ก็มี ห้า เหมือนกัน แสดงว่ารูปแบบนี้สมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซต A อยู่ในเซต B ทั้งหมดเลย นั่นก็คือหมายความว่า A จะต้องเป็นสับเซตของ B แน่นอนค่ะ แต่ A จะต้องไม่เท่ากับ B นะคะ ดังนั้นรูปแบบนี้ค่ะ เราวาดได้เลยวงกลม A ต้องเป็นยังไงกว่าวงกลม B แน่ๆเลย วงกลม A ต้องอยู่ภายในวงกลม B แบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็เริ่มใส่จากเซต A ก่อนค่ะ ก็คือใส่ หนึ่ง สาม และ ห้า ลงไปค่ะ จากนั้นสมาชิกในเซต A เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูวงของ B ค่ะ วงของ B สีแดงนะคะ เรามี หนึ่ง สาม ห้า ที่อยู่ใน A และ แล้วก็มีที่เหลือก็คือ สี่ หก และ เจ็ด นะคะ ก็อยู่รอบนอกแบบนี้ แผนภาพของนักเรียนยังไม่สมบูรณ์นะคะ อย่าลืมข้อมูลที่ต้องอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ค่ะ นั่นก็คือเลขที่เหลือนะคะ ได้แก่ตัวเลขอะไรบ้างเอ่ยคะ ก็คือ สอง แปด และ เก้า นะคะ แผนภาพของเราก็จะสมบูรณ์ นักเรียนลองเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะว่าข้อมูลของเราสมบูรณ์หรือยัง ลองดูที่เซต A ค่ะ วงกลมสีน้ำเงินนะคะ วงรีสีน้ำเงิน มี หนึ่ง มี สาม มี ห้า เรียบร้อยแล้วค่ะ วงกลมของ B นะคะ หรือว่าเซต B ตอนนี้นะคะ มี หนึ่ง สาม ห้า สี่ หก และ เจ็ด ครบถ้วนค่ะ แล้วก็เอกภพสัมพัทธ์ครบหรือไม่นะคะ ลองไปดูค่ะ เรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า นะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ แสดงว่าแผนภาพนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ ต่อไปค่ะ วันนี้ก็จบเนื้อหาแล้วค่ะ เราจะมาสรุปความรู้ที่นักเรียนได้เรียนกันไปในวันนี้กันค่ะ รูปแบบแรกเลยที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือ วันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนแผนภาพเวนค่ะ การเขียนแผนภาพเวนจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ส่วนสำคัญเลยกรอบสี่เหลี่ยม ผืนผ้าเขียนตัว U ลงไปแบบนี้ เราเรียกเขาว่า universe นะคะ หรือว่าเอกภพสัมพัทธ์นั่นเองค่ะ และต่อมาค่ะ วงกลมนะคะ วงกลม วงรี หรือว่ารูปปิดใดๆก็ได้นะคะ อย่างในที่นี้คุณครูมีวงกลม A เพื่อแทนเซต A วงกลม B เพื่อแทนเซต B นะคะ ดังนั้นวงกลมหรือวงรีเนี่ยก็จะเป็นรูปปิดใดๆ เพื่อใช้แทนเซตนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเกิดบริเวณต่างๆทั้งหมดนะคะ สี่ บริเวณด้วยกัน ซึ่ง สี่ บริเวณนี้มีความสำคัญมากๆ นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจกับสี่บริเวณนี้ให้ดีนะคะ ว่าในแต่บริเวณนี้หมายความว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้อีกหนึ่งอย่างก็คือรูปแบบของแผนภาพเวนนะคะ เพื่อให้สะดวกในการเขียนแผนภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แบบแรกค่ะก็คือเซต A และ B ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สังเกตวงกลม A กับวงกลม B แยกออกจากกันชัดเจนแบบนี้ แสดงว่าไม่มีสมาชิกร่วมกันค่ะ แบบที่สองค่ะ เซต A กับเซต B มีสมาชิกร่วมกันบางส่วน สังเกตว่าจะมีบริเวณเนี่ยที่ทับซ้อนกันนะคะ แล้วก็แบบที่สามค่ะ A เป็นสับเซตของ B นั่นหมายความว่าสมาชิกทุกตัวค่ะ ที่อยู่ใน A สมาชิกทุกตัวเลยนะคะ ที่อยู่ใน A จะต้องอยู่ใน B นะคะ แบบนี้เรียกว่า A เป็นสับเซตของ B ค่ะ แล้วก็รูปแบบที่สี่ค่ะ ถ้า A เท่ากับ B เลยก็คือวงกลม A กับวงกลม B ซ้อนทับกันสนิทไปเลยนะคะ รูปแบบนี้ ดังนั้นวันนี้ค่ะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนแผนภาพเวน แล้วก็รูปแบบของภาพเวนต่างๆนะคะ ทั้งสี่รูปแบบ ก็หวังว่าวันนี้นักเรียนจะไปทบทวน แล้วก็ทำความเข้าใจกับเรื่องการเขียนแผนภาพเวนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในตอนต่อไปนะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จงวาดแผนภาพเวนออยเลอร์แทนเซตต่อไปนี้ มาทำพร้อมกันเลยค่ะ step แรกคืออะไร คือวาดเอกภพสัมพัทธ์ วาดเขตทุ่งหญ้าของเรา เอกคือเขตด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงไป เขียนกำกับด้วยเป็น U อ่าแล้วก็เขียนวงกลมแทนเซตหรือหมู่บ้านของเรา ฟืบอันนี้มีเซตเดียวก็วงเดียว อ่า ชื่ออะไร ชื่อ A แล้วก็เขียนสมาชิกก็คือบ้านแต่ละหลังลงไปเลย สี่ ห้า หก เสร็จแล้วจบข้อหนึ่ง ถูกต้องเก่งมากๆเลย โอเค ข้อสอง step เดิมค่ะ วาดเอกภพสัมพัทธ์ แล้วก็เขียนตัว U ลงไป แล้วก็เขียนวงกลมแทนหมู่บ้านหรือแทนเซตของเรา ฟืบนี่มีสองวงกลม มีมีบ้านที่หน้าตาเหมือนกันไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นเขียนเป็นสองวงกลมอย่างนี้เลย ไม่ต้องมีพื้นที่ทับซ้อน อ่า A B เขียนกำกับชื่อหมู่บ้านไว้ หมู่บ้าน A มีบ้านอะไรบ้างคะ มีบ้านสี่ บ้านห้า บ้านหก หมู่บ้าน B ล่ะ บ้านหนึ่ง บ้านสอง บ้านสาม บ้านเจ็ด โอเค เสร็จแล้ว ข้อที่สอง ผ่านไปเห็นไหมง่ายมากๆ ทำด้วยความรวดเร็วเลย ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม วาดเอกภพสัมพัทธ์เหมือนเดิม สี่เหลี่ยมผืนผ้า เอกคือเขตทุกอย่างของเรา ต่อไป U กำกับไว้ อ่า ทีนี้เวลาเราเขียนเราเห็นแล้ว แอบมองโจทย์นิดนึง สี่ซ้ำกัน สองเซต มีตัวซ้ำกัน มีบ้านซ้ำกัน ทำยังไงคะ ก็เขียนวงกลมที่มันมีความทับซ้อนกัน อ่า เขียนชื่อหมู่บ้าน แล้วพี่บอกว่าถ้ากรณีมีมันเขียนทับซ้อนกัน มีเลข มีเลขทับซ้อนกันเนี่ย มีสมาชิกซ้ำกันเนี่ย ให้น้องเขียนก่อนเลย เขียนตรงไหนก็เขียนลงตรงพื้นที่ทับซ้อนนี้แหละ อ่า ก็คือเลขสี่ แล้วเราก็ค่อยเขียนสมาชิกอื่นเข้าไป A ก็มีบ้านห้า บ้านหก B ก็คือมีบ้านหนึ่ง บ้านสอง บ้านสาม อ่า ก็จะเห็นว่าถ้าเราลองดูวง A วงเดียวเนี่ย ก็จะมีห้า หก สี่ โอเค ครบถูก แต่ถ้าเราดูวง B วงเดียวก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ถูกต้อง ข้อถัดมาเลยค่ะ ข้อนี้กำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้ด้วย อ่า แล้วแตกต่างอะไรจากกับตัวอย่างเมื่อกี้ล่ะ มาเรามาดูข้อแตกต่างกันดีกว่า สเต็ปแรกวาดเหมือนเดิมก่อน เอกภพสัมพัทธ์ ตัว U อ่ะ แล้วทำยังไง ดู A กับ B A กับ B แอบมอง ฟืบ มีอะไรซ้ำกัน มีสี่ซ้ำกันนั่นเอง ทำยังไงคะ เขียนแผนภาพวงกลมทับซ้อนกัน มีพื้นที่ทับซ้อนกันนิดนึง อ่ะ A กับ B กำกับไว้ แล้วก็เขียนสมาชิกที่มีเหมือนกันทั้งสอง สองเซต หรือเขียนบ้านที่มีเหมือนกันทั้งสองเซตลงไป สี่ อ่ะ แล้วก็เขียนบ้านหลังอื่นๆลงไปเลยนะคะ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม ห้า เสร็จหรือยัง ข้อนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเขากำหนด U มาให้ด้วย อ่ะ อย่างข้อที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่กำหนดเอกภพสัมพัทธ์เนี่ย ก็ให้เราทราบได้เลยว่าเอกภพสัมพัทธ์มันคือเซตของจำนวนจริง อันนี้พี่เคยพูดไปแล้วเนาะ อ่ะ แต่อันนี้เขากำหนดสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์มาด้วยนะคะ ก็คือ หนึ่งถึงสิบ นั่นเอง อ่ะ ทำยังไงล่ะ เราก็ต้องเขียน หนึ่งถึงสิบ ลงในเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยแหละ แต่ในเนี้ยมันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปแล้ว อยู่ใน A กับ B เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ เหลืออะไร บอกพี่สิ เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือสี่เลข ถามว่าเอาไปใส่ตรงไหน ก็ใส่ในเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน A กับ B เราก็ใส่ข้างนอกได้เลย เขียนแอบๆไว้ เจ็ด แปด เก้า สิบ เย่ เสร็จแล้ว นี่แหละค่ะ นี่ก็คือการเขียนแผนภาพที่เขากำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน